แม่ไป เพราะว่า ไอ้รักให้เรามาเราก็เพิ่งกลับไป ตลอด
ให้เงินดีจริง
อยู่ช่องสงสาร
ตลาดแตก ไปปุ๊บผมจำชื่อไม่ได้ ตอนนี้ห่าง
สาธุข้าแต่ศาลตาเจ้าวัดศาลตายายเจ้าที่พ่อปู่เจ้าพ่อทุกท่านทุกองค์เทพทุกองค์ทุกที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่วัดท่าข้ามสาครของเรา วัน ขอพรสิ่งไรก็ประสบความสำเร็จสมใจปรารถนาทุกคนค่ะ เห็นไหม7 กับ 3ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ แต่ ตรงนี้ใต้ฐานแห่งนี้นะคะเนี่ย เห็นอยู่
แล้วแป๊บเดียว3 โลเองเนี่ย
หมายฝรั่งย่านะเอากล้วยมาให้วิสุทธ์ มันก็มาขอกันเลย
แล้วหายอย่างเงี้ย เลขดิ
7 3แล้วนะ
ยังไม่
แต่ เดี๋ยวรออีกตัวหนึ่งเดี๋ยวรออีกตัวหนึ่ง
หมดอะทูบอะ
0
7 3 0 7 3 6ก็ คือเลข 7อันนี้คือเลข 3ค่ะ
ดวง เนี่ยสาม
อันนี้082เนาะ
802ชัดไหม
เคยมีคนมาดู เขาขอแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จ เลขรอบปวกเลยนะคุณตา
ไม่ได้ดูถูกนะครับผมขับรถความตายผมตัวเองผมยอมท้าสาบาน
ตัวไว้ว่า ก็ขอให้ผ่าตัดครั้งนี้เป็นผลสำเร็จให้หาย ถ้าหายแล้ว ก็จะ อยู่วัด ปฏิบัติธรรม แล้วก็จะช่วยเหลือวัดเท่าที่จะทำได้และจะดูแลศาล นะคะ อันนี้คือศาลตาเจ้าวัดนะคะคือประจำอยู่ที่วัดท่าข้ามสาครของเรานั้นท่านนั้นศักดิ์สิทธิ์นะคะก็ใครมาขอพรอะไรก็ประสบความสำเร็จด้วยอภินิหารความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะคะ